ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของ MiwDopper Channel นะครับวันนี้นะครับผม MiwDopper Channel นะครับจะพาทุกคนนะครับมารู้จักกับ ห้า อันดับนกที่สามารถบินได้เร็วที่สุดในโลกจะมีนกชนิดใดกันบ้างไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือเหยี่ยวเพเรกรินนะครับเหยี่ยวเพเรกรินนะครับสามารถทำความเร็วสูงสุดได้นะครับที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ดถึงห้าร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับถือว่าเป็นนกที่ทำความเร็วได้สูงสุดนะครับเมื่อพุ่งดิ่งลงมาจากที่สูงนั่นเองนะครับ หรือถ้าปกติแล้วถ้าอยู่บินในระนาบแนวนอนนะครับเหยี่ยวเพเรกรินนะครับจะทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถือว่าเร็วพอสมควรนะครับ อันดับที่สองนะครับนั่นก็คือนกนางแอ่นใหญ่คอขาวนั่นเองนะครับนกนางแอ่นใหญ่คอขาวนะครับสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับนกชนิดนี้นะครับเป็นนกที่ชอบบินค่อนข้างสูงนะครับมากกว่า สองร้อย เมตรขึ้นไปนะฮะที่อาศัยอยู่ตอนภาคเหนือตอนล่างของบึงบรเพชรนะครับช่วงฤดูอพยพนะครับมักจะบินมาเป็นกลุ่มใหญ่ๆซึ่งจะใช้เสียงเป็นตัวช่วยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการบินชนกันนั่นเองครับ อันดับที่สามนะครับนั่นก็คือห่านดำหน้าแดงคอขาวนั่นเองนะครับห่านดำหน้าแดงคอขาวนะครับสามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ห่านดำหน้าแดงคอขาวนะครับเป็นนกที่อันตรายมากที่สุดในตระกูลนกน้ำทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่านะครับมันดุร้ายนั่นเองครับ อันดับที่สี่นะครับนั่นก็คือเป็ดปากยาวอกแดงนะครับเป็ดปากยาวอกแดงนะครับสามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ได้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ อันดับที่ห้านะครับนั่นก็คือนกแอ่นกินรังตะโพกขาวนะครับ นกแอ่นกินรังตะโพกขาวนะครับสามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นกแอ่นกินรังตะโพกขาวนะครับมีสะโพกสีขาวนะครับขนทางด้านใต้ท้องมีลายขวางสีดำนะครับสลับขาวหางเป็นแฉกๆนะครับสามารถมองเห็นได้ตาเปล่าอย่างชัดเจนนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับห้าอันดับนกที่สามารถบินเร็วที่สุดในโลกนะครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของ MiwDopper Channel ด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ